ขอแสดงความเสียใจแก่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียชีวิตรวมถึงผู้ผู้ป่วยด้วยนะคะก็สำหรับการเดินทางลงมาภารกิจในวันนี้ก็ด้วยความที่เป็นห่วงก็คือขอมาอย่างน้อยที่มาเห็นเหตุการณ์ด้วยตนเองแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดหาดใหญ่แล้วก็ยะลานะคะซึ่งก็อย่างที่เรียนท่านสื่อมวลชนแล้วว่าเราได้มีการสั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในวันนี้ก็คงลำดับถัดไปก็คงจะมีการประชุมนะคะในส่วนของให้ให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมทั้งในส่วนของการบูรณาการร่วมกันระหว่างทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็ทางด้านของกองทัพที่จะบูรณาการในเรื่องของมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะ จุด จุดผ่านแต่ละจุดนะคะตั้งแต่ในเรื่องของสนามบินลงไปแล้วก็ยังจุดเส้นทางคมนาคมต่างๆแล้วก็รวมถึงสถานที่พักโรงแรมโรงพยาบาลหรือส่วนต่างๆที่มีบริเวณที่สาธารณะนั้นก็จะบูรณาการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการดูแลเพิ่มมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้ที่ประชาชนที่อยู่บริเวณ แถบนี้นะคะแล้วก็รวมถึงบริเวณอื่นในจังหวัด หาดใหญ่ด้วยนะคะบริเวณ แถบนี้นะคะแล้วก็รวมถึงบริเวณอื่นในจังหวัด หาดใหญ่ด้วยนะคะ